สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาเที่ยว บ้านราชธานีอโศกนะครับจะพาไปพบเพื่อนนะครับตอนนี้เพื่อนผมกำลังทำ ปั้นหินครับ นู่นครับ เรือเอี้ยมจุนนะครับนู่นไกลๆนะครับจะให้ดูวิวนะครับตอนนี้ เพื่อนผมกำลัง ปั้นก้อนหินครับไปดูกันครับผม ไปดูกันใกล้ๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นคลองน้ำนะครับ คลองน้ำนะครับผมนี่เป็นหินนะครับ เป็นหินนะครับนี่ครับ หินครับผม ครับมาเจอ เพื่อนผมครับมาทำบุญนะครับทำงานฟรีนะครับ จบ ปริญญาตรีนะครับผม <laughs> ด้าน ไหนอะเปีย <laughs> ด้านอะไรนะ
ด้านหน้าหน้าด้าน
ด้านหน้าใช่ไหม
ด้านหน้าหน้าด้าน
โอเค <laughs> ครับผมมาจาก อะไรนะวิศวะ อะไรนะ
วิศวกะวิศวกะ
วิศวกะนะครับเนี่ยเป็นฝีมือล้วนๆนะครับนี่ดูครับผม
ครับผม
เนี่ยครับทำหินนะครับเนี่ยอะไรเนี่ยคณะราษฎ
คณะราษฎรธานี
ธานีอโศก63นะครับลานี คณะราษฎรธานีนะครับ
จงรักภักดี
จงรักภักดีนะครับผม นี่ครับเป็นฝีมือนะครับนี่ครับเป็นไม้นะครับ ไม้ที่ ทำจากปูนนะครับผม <laughs> อันนี้กันตกนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ วันนี้ มาเยี่ยมเพื่อนครับ นี่เป็นฝีมือจริงๆนะครับ
เพราะว่าใช้มือลูบ
<laughs> มือรูปนะฮะนี่ครับเพื่อนเปียผมนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ไปเป็นสัปเหร่อด้วยกันนะครับ
ครับผม
ก็เนี่ยครับอาชีพสัปเหร่อเป็นอาชีพรองนะครับ
ครับ
แต่นี่เป็นอาชีพ จริงๆครับผม ใครอยากจะ เอาไปปั้นนะครับก็แพงหน่อยนะครับผม <laughs> แพงมากนะครับ เพราะเพื่อนผมจบศิลปากรนะครับไม่ใช่ จบมาด้านปั้นนะครับ <laughs> จบมาทาง ศิลปะนะครับในการวาดรูปนะครับแต่ตอนนี้ไม่วาดแล้วครับ ก็มาทำ ประติมากรรม
ครับ
หินครับผม
มาช่วยงานวัดครับ
มาช่วยงานวัดที่ราชธานีอโศกนะครับ มาช่วยฟรีครับผม ไม่มีรายได้นะครับ เนี่ยครับ เหมือนหินไหมครับพี่น้อง ฝีมือเพื่อนผมนะครับ <laughs> นู่นครับ นี่ครับผม
ฝีมือคณะราษฎรธานีอโศก
เอาเลยครับ พูดใหม่ทีสิครับ
ฝีมือคณะราษฎรธานีอโศก
ครับ
จงรักภักดี
จงรักภักดีนะครับ
ไม่ใช่คณะราษฎร
ไม่ใช่คณะราษฎรนะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อันนี้คณะราษฎรธานีอโศก จงรักภักดี
อันนี้ใช่ครับเพราะว่าเรา ต้องมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ
ครับ
ถ้า เสาหลักสามเสานี่ขาดไปเสาใดเสาหนึ่ง ประเทศเราคงจะไม่มั่นคงนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ
นี่เซ็นเราเซ็นไว้นี่
เนี่ยคณะราษฎร
เราเซ็นไว้เราเซ็นไว้
เดี๋ยว คณะราษฎรธานีนะครับเนี่ยดู
เราปักหมุดตรงนี้แล้ว
เราปักหมุดว่าคณะราษฎรธานีนะครับ63จงรักภักดีนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่จงรักภักดีนะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับเนี่ยครับฝีมือเพื่อนผม อันนี้เป็นหินเทียมนะครับไม่ใช่ก้อนหิน นี่หินเทียมนะครับนู่นที่เพื่อนผมยืนอยู่นั่นน่ะหินจริงนะครับนั่นน่ะ <laughs> นู่นหินจริงนะครับอันนี้ หิน
ทำให้มันสมบูรณ์ครับแต่ก่อน
ทำให้มันสมบูรณ์
ตรงนี้มันยังไม่เสร็จ
ครับ
แล้วพ่อครูเดินมา
ครับ
พ่อครูเดินมาลำบากพ่อครูอายุ
86 87แล้วครับ
86เนาะพ่อครูก็กระโดดก้อนนี้กระโดดกระโดด
ครับ
ก็อันตรายก็เลยต้อง
<laughs> เพื่อนผมก็เลยทำให้มัน
ทำให้มันเรียบร้อยให้เดินสบายเกาะ
เรียบร้อยเป็นทางขึ้น อะไรนะสะพานสีรุ้งเนี่ยครับสะพานสีรุ้งครับผม
เรา เกาะ เดินสบาย
นี่สะพานสีรุ้งนะครับ
ครับผม
ก็เนี่ยแหละครับชีวิตกรรมกรนะครับ <laughs> กรรมกรแต่ก็มีศิลปะในหัวใจนะครับนี่ครับเพื่อนผม ทำอย่างสวย
เดินสบายขึ้นเยอะเดินสบายขึ้นเยอะ
เดินสบายแล้วครับเพราะว่า
แต่ก่อนตรงนี้เป็นเหวลึกลงไปหินมันไม่ต่อกัน
ครับ
ก็ทำ
ต้นไม้ต้นนี้ไม่ได้ปั้นนะครับนี่
<laughs> ปั้น
ของแท้
แหม
<laughs> ตายครับผม กำลังตายครับตอนนี้
เราก็พยายามปั้นกิ่งมันให้มันเป็นราวเกาะแต่ว่าก็ทำ
ครับ
เท่าที่ได้มัน
มันเหมือนนะครับมันไม่ใช่ว่าไม่เหมือนนะครับ
ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะมันก็พอ
เหมือนนะครับ คุณเปียครับผม เหมือน
เหรอ
มากนี่เหมือนมากนี่ก็เหมือนครับเหมือน
อ๋ออันนี้เหมือนปูนอันนี้เหมือนปูน
ไม่เหมือนนี่ มันไปแนวเดียวกันได้
มองให้เหมือนนะมองให้เหมือน
เหมือนสิ
มองให้เหมือนนะเดินมาก็เกาะ
นี่ครับเป็นสะพานข้ามคลองนะครับเป็นสะพานสีรุ้งนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ตรงนี้นะให้ดูครับ นี่ครับผม เนี่ยเป็นสะพานสีรุ้งนะครับนู่นข้ามคลองนะครับผม ไปด้านนู้นครับ เพื่อนผมก็ปั้น Stone House ครับ
ตรงนี้ เด็กนักเรียนชอบโดดเรียนมาโดดน้ำ
อ๋อโดด
ที่นี่ที่ราชธานีอโศกตอนก่อนโควิด
<laughs> ก่อนโควิดใช่ไหมครับ
แต่ตอนนี้ปิดหมู่บ้านก็เลยเด็กนักเรียนก็โดดเรียนก็ไม่ได้มาโดดน้ำที่นี่แล้ว
ครับเราก็เลย ได้ทำงานเนาะ
ครับแต่ก่อนนักเรียนมันชอบมา
ได้ทำงาน
โดดเรียนแล้วมาโดดน้ำ ครับ
เด็กนักเรียนข้างนอกนะครับมากระโดดตรงนี้ครับเพราะว่าคลองตรงนี้มั
มันตื้นพอดีกับขนาดอก
นตื้นพอดีขนาดอก ก็กระโดดลงไปพอดีเลยครับนี่ สะพานสีรุ้งนะครับเป็นคลองนะครับผม เป็นคลองรอบหมู่บ้านครับ บรรยากาศนะครับผม